กระทรวงพลังงานและปตท จัดนิทรรศการทะทรงเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ภายในงานจัดแสดงผลงานชิ้นเอกของศิลปินแห่งชาติ รวมไปถึงผลงานจากเยาวชน ในโครงการรณรงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์พลังงาน และพลังงานทดแทน ผ่านงานศิลปะหัวข้อ Energy for All กระทรวงพลังงาน และผลงานจากโครงการศิลปกรรมปตทที่ผ่านมา โดยมีกิจกรรมพิเศษทุกสัปดาห์ และทุกท่านสามารถร่วมบอกเล่าแรงบันดาลใจเรื่องราวรัชกาลที่ เก้า บนโซเชียลมีเดียเพื่อรับโปสการ์ดศิลปะ Limited Edition จากศิลปินไทยชื่อดังได้อีกด้วย สามารถรับชมนิทรรศการทะทรงเป็นแรงบันดาลใจ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ที่ พี ที ที Art Gallery แอท หอศิลป์ ณ บ้านเจ้าพระยา ถนนพระอาทิตย์ กรุงเทพ สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต